Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.
ออกมาครับเดี๋ยวผมให้ออกครับ ครับผมครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ดครับ ขอบคุณมากๆครับ
รับ donate ของครับ รับ donate ของครับผม โชว์ไม่เป็นเลยขอบคุณมากครับ
มีสิกเทพโทรหาแลกตัวครับ เฮ้ย
รับ donate ของครับผม
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
รับ donate ของครับกระโดดครับ
เดินไม่ได้เลยสัตว์ถอยไป เอาของข้างหลัง
รับ donate ของครับ
ข้างหลังข้างหลัง แล้วของดิ
รับ donate ของครับผม กระโดดอยู่ครับ
เฮ้ยของข้างหลังมึงอ่ะ
เทพโทรหาแลกตู้
ถอยดิ
รับ donate ของครับกระโดดอยู่ครับ
ไอโอโอพีอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมีด
ขอบคุณครับผม
ขอแลกหน่อยมีสตาร์วอล
รับโดเนทของ
เฮ้ยมันแจกของถอยดิ
สตาร์วอล
ถอยถอยถอยออกมาหน่อย
พี่ผมอยากแลกของอ่ะพี่
รับ donate ของครับ
ตู้ตู้เดียวที่มึงจะแลก
อยากได้ไม้ที่อ่ะได้ไหมขอไม้ที่หน่อยดิอยากได้ไม้ที่อ่ะ
กับ ไม้ที
ขอบคุณมากครับผม
มาไม้ที่อยู่ไหนครับคนจะแลกไม้ที่อะผมผมมีตู้นึงครับมาครับอยู่ไหนครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณทำไมมีเครื่องใกล้
ไม้ที่ผมแลกสามตู้
ๆ บี ที เอ ลายเขียวแลกอะไรนะครับ
ไม้ที่ผมแลกสามตู้เพื่อน
ครับยิงกระโดดอยู่ครับผม
ไม้ที่ผมแลกสามตู้เพื่อน
บี อาร์ เฮ้ย
ตู้หนึ่งก่อนเดียวแทนได้ไหมล่ะ
ไม่ไหวแล้วผมขี้เกียจเอาเกาะไปแลกอะดิมันเสียเวลา
ทางนี้ได้ก็ทางหน้านี้
ลบไปหมดแล้วเนี่ย
ผมขอเถอะผมขอเถอะได้ก็อยากได้ไม้ที่เลยจริง
ไหวจริงเพื่อนผมขอตู้แทนแล้วกันนะ
มันมีนะครับอยู่นี่เหรอ
ผมก็เป็นพ่อค้านะพ่อค้าอย่างเดียวนะ
ได้ตู้ก็ได้
ลบรอยลบรอยเชื่อเบื่อจังเลยเพื่อน ไม่ไหวอ่ะไม่อยากไปแลกทีหลังอ่ะขี้เกียจขอเป็นตู้เลยไปแลกมาเลยนะเอาเกาะไปแลกมาเลย
เฮ้ยอย่าขวางดิอย่าขวางทางดิเฮ้ย
ไอ้สัตว์กูกูไม่เอา
เอาเกาะไปแลกมา
มึงอย่า
เฮ้ยอย่าขวางทางดิเฮ้ย
แลกตู้ครับขอแลกตู้ครับ
เฮ้ยอย่าขวางทางดิโดนแบนนะเว้ย
ไม่กลัวเพิ่งเอากระเป๋า
โดนแบนแล้วเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรได้